ซี่โครงย่างบาร์บีคิวดรา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแม่บ้านสายเขียวแฮมแล้ว อย่าพึ่งก่ายกันเถอะนะ วันนี้แม่บ้านสายเขียวมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำ แต่วันนี้นะ ตั้งใจไปซื้อเลยซี่โครงนี่นะ นี่เจ้า นี่ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงย่างบาร์บีคิวดรา แค่ฟังชื่อก็ฝรั่งแล้วนะ ขนาดหน้าเมียงเมียง แต่จะทำอาหารฝรั่งละ มาดูกันนะเจ้าว่าวัตถุดิบและก็ส่วนประกอบจะมีอย่างพ่อง และท่านผู้ชมก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลย ว่าวันนี้แม่บ้านสายเขียวจะเนี่ยออกมาหน้าตาเป็นจะได้ซี่โครงย่างบาร์บีคิว เอาไว้พอวัตถุดิบในการทำกันก่อนนะเจ้า วัตถุดิบหลักของเราก็คือนี่ซี่โครงหมู ก่อนจะไปย่างเนี่ยเราจะเอามาต้มก่อนนี่เพื่อให้ อย่างก็ส่วนประกอบหรือส่วนผสมเนี่ยมันเข้าเครื่องก่อน อันนี้ห้องว่าโรสแมรี่ฝรั่งเป็นใจกันเนาะทำให้เพิ่มความหอมของเนื้อเนาะไป อันนี้ตีต้องมีก็คือรากผักชีแล้วก็ มีคะน้อเห็ดก้อนหนึ่งเนาะเพื่อให้ความเข้มข้นเนี่ยเข้าไปในเนื้อของหมูนั่นเอง ต่อไป ผงปาปริก้า ผงเนี่ยช่วยให้มันรสชาติ เอ่อใกล้เคียงกับบาร์บีคิว แต่ว่าตอนที่เขาทำน้ำซอสเนี่ยเขาจะใส่ผงบาร์บีคิวตัวแต่อันนี้เป็นห้องผงปาปริก้านะเจ้าเนาะต่อไปอันนี้เจ้าผงออริกาโนแต่ว่ามันเป็นกากๆที่เปิ้นชอบใส่ในเอ่อสเต็กกาพิซซ่ากาเนี่ยทำให้เพิ่มความหอมให้เนื้อของเขาแล้วก็ ทำให้รสชาติอร่อยขึ้นนั่นเอง ต่อไป น้ำตาล เพราะว่าเนื้อซี่โครงย่างบาร์บีคิวเนี่ยซี่โครงย่างบาร์บีคิวอ่ะจะออกรสหวานหน่อยเจ้าหวานหวานเดี๋ยวเขาจะทำน้ำเอ่อน้ำราดกันทำกันแต่ตอนนี้ เขาจะมาปรุงน้ำที่เขาจะต้มซี่โครงก่อนนะเจ้า และต่อไปก็จะเป็นพริกไทยอ่าน้ำกระเดือดแล้วนะเจ้าตอนนี้ใส่อึบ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  รากผักชีก้อนอร่อยอีหล่ะนี่นะใส่ไปหนึ่งก้อนนะเจ้า หลังจากนั้นก็ใส่ไปเลยเครื่องปรุงที่มีหมดเลย โรสแมรี่ ออริกาโนใส่ลงไป อันนี้เหมาะสำหรับบ้านที่บ่มีเตาอบนะเจ้าเขาจะเนี่ยแบบวิธีบ้านๆเลย ก็คือ เขาก็จะต้มก่อนเพื่อให้ เครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยมันเข้าเนื้อในซี่โครงของเขาเห็นก็น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะเจ้า น้ำเปลี่ยนสีแล้วนะแดงก็เรื่องแล้วนะเห็นก็แดงเพราะว่าผงปาปริก้านั่นเอง แล้วก็จากนั้นจะใส่พริกไทย แดงสีสวยก็พอละ เนาะสีงามขนาดนะใส่พริกไทยลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่เกลือ ใส่เกลือหนึ่งช้อน เพราะว่ามันจะได้เพิ่มรสชาติให้ ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะอ่ะดูว่าสองช้อนชา ทีนี้ คนสักครู่ให้เครื่องปรุงหรือส่วนผสมมันเข้ากันสักหน่อยแล้วเราจะใส่ซี่โครงของเราลงไป ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงหรือตุ๋นนั่นแหละ โอเค มา ขยับหน่อยตากล้อง <laughs> วันนี้ลูกบ่าวมาทายให้นะเจ้า นี่นะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ต้องค่อยๆเนาะน้ำมันฮ้อนฮ้อน อันนี้ส่วนติดตัดออกมา อ่ะ ใส่ไปด้วยกันเท่านั้น ปึ๊บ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  เราจะต้มไว้นี่ประมาณเกินชั่วโมงนะเจ้า เครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากัน เข้าเนื้อเข้าหนังแล้ว เราก็จะเอาเนี้ย จี้เนี้ยมาย่างแหมกำ แล้วก็ทาซอส เดี๋ยวเราไปพอวิธีการทำน้ำซอสในการทา แล้วก็ไปย่างบาร์บีคิวแหมกำ ดู น้ำแห้งขนาด อันนี้ผ่านไป โอ้ สี่สิบห้านาทีเนาะ เกือบชั่วโมงแล้วเจ้า เกือบชั่วโมงแล้วเห็นก็เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้ ซี่โครงเขาจะเป็นประมาณนี้ แต่ละเดี๋ยวเขาจะปิดแก๊สแล้วเจ้า แล้วก็เอามาพึ่งให้เย็น แล้วเขาก็จะทำซอสกันก่อนเนาะ สองมือเลยมั้ง
คือจีบได้ก่อนนะ โอ้ยน้ำย่อย
นี่กันนะ หนึ่งสองสามอึ๊บ ฟิว ควันขโมงโฉงเฉงเด้อ <laughs> มาเจ้า เราจะไม่ยะ เอ่อ ซอสในการทาแล้วก่อนจะเอาไปย่างไฟนะคะ มาพอว่ามีไอหยังพ่องตามมาดูที่กระทะเลยเจ้า อย่างแรก อย่างแรกนี่เนยอารารี เป็นเนยแท้นะ เอามาใจเนยเทียมนะ เนยละลายสักครู่ แล้วนี่เจ้า หอมหัวใหญ่ซับลงไป กลิ่นหอมหอม หอมกว่าครับ
หอมหมักครับ
คือมันหอมหอม ผัดไปผัดไป ไฟนี่ใจไฟกลางนะเจ้าในการผัดเนาะ ผัดไปก่อน จริงๆเนี่ยถ้าเรา ซื้ออย่างก็หอม เอ้ยซื้อพริกหยวก เอามาเผาไฟปอกเปลือกแล้วก็ซับซับซับจี้นะมันก็จะได้สีแดงของเอ่อพริกหยวกเพิ่มแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยเพราะพริกหยวกเนี่ยมีความหวานในตัวแต่หอมหัวใหญ่นี่ก็หวานถ้าหาไม่ได้ก็แค่นี้ก็ได้ หลังจากนั้น ใส่ผงปาปริก้า สีมันจะเปลี่ยนทันทีนะเพราะผงปาปริก้ามันมีสีแดง เนี่ย
มันก็จะกลายเป็นสียักษ์บาร์บีคิว
ใช่ไหม
อืม เคี่ยวนาน
เราก็จะคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆอืมหอม แล้วก็ต่อไป นี่ ผงบาร์บีคิวที่เราอู้ไว้ตะกี้ใส่เข้าไป
หมด
ผงบาร์บีคิวอันนี้นะ <coughs> มันจะ ผสมมาแล้วนะเจ้ามันปรุงรสมาแล้วเนาะมันจะมีความกลมกล่อมมาแล้วละมันไม่ใช่เป็นผงเพียวๆเปิ่น ทำการ ปรุงรสมาแล้วผสมมาแล้ว อืมน้ำก็ออกแดงๆอีนั่นละ
หอมมาก ลูกกินเนย มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ปุ๊บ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 ซอสมะเขือเทศเนี่ยแบบนี้บ่ได้เลยนะมันเพิ่ม รสเปรี้ยวให้กับซอสของเรา
โอ้
เราก็จะเบาไฟหน่อยหนึ่ง นี่คือซอสที่เขาจะเอาไปทา เอ่อบนซี่โครงแล้วเอาไปย่างนะเจ้าอันนี้ก็คือเขาว่าน้ำซอสบาร์บีคิวนั่นแหละที่เขาไปกินร้านที่มันแปลงๆนั่นนะเจ้าอันนี้แหละ แล้วอันนี้ที่ขาดไม่ได้คือ
น้ำตาล
น้ำตาล ใส่เข้าไป น้ำตาลจะเพิ่มความหวานให้กับซี่โครงของเรา ใส่แล้วก็ คนไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเคี่ยวอะเจ้าการเคี่ยวซอสอะประมาณนั้น เอ่อบางคนเปิ่นก็ใส่เอ่อไซเดอร์ไซเดอร์ก็คือคล้ายๆ คล้ายๆน้ำส้มสายชูนี่แหละแต่ว่ามันจะมาจากผลไม้มักเนาะไซเดอร์แต่เราบ่ใส่ก็ได้ ไซเดอร์มันก็จะออกรสเปรี้ยวหน่อยๆแต่ก็ แต่น้ำซอสนี่จะต้องหวานนำนะเจ้าซอสนี่จะต้องหวานนำ ลักษณะการทำซอสจะต้องหวานนำตะกี้เราใจเอ่อ ซอสมะเขือเทศประมาณ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะแล้วก็ ผงปาปริก้าหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงบาร์บีคิวหนึ่งช้อนโต๊ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆแต่บางบางร้านที่เพิ่นย่ากันน่ะทำไมน้ำมันละเอียดมากบางบางร้านเพิ่นเอาไปปั่นเจ้าอีนะ เอาไปปั่นจนละเอียดเลย แต่ถ้าสมมติเราเอาเข้าเตาอบเนี่ยซี่โครงเนี่ย เราจะทาน้ำมันมะกอกคือมันหอมเนาะแต่อันนี้เขา ใช้วิธีการต้มแล้วก็ไป ไปย่างเนี่ย ถามว่าจีนมันก็เปื่อยเหมือนกันนะเจ้าแต่ว่าเขาบ่มีเตาอบเขาก็ใจแบบนี้ก็ได้ ถ้าบ้านใครบ่มีเตาอบก็ทำแบบวิธีที่แม่บ้านสายเขียวทำนี่แต่ถ้าสมมติบ้านไหนมีเตาอบก็สามารถทำซอสนี่ละทาลงบนเนื้อแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลย มันก็จะรวดเร็วแหมน้อย อันนี้ก็เป็นซอสของมันเหมือนที่แม่บ้านบอกว่า บอกตะกี้นะเจ้า ว่าเขาต้องเคี่ยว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 จนเหนียวนุบนับนุบนับนุบนับแล้วเขาก็จะปิดแก๊สปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นอีเดี๋ยวเขาจะเอาไปทาบนซี่โครงของเขาแล้วก็ไปย่างไฟ มันก็จะแดงจะอี้เลย สีเหมาะขนาดของเรา อืมคือคือคือ โอเค เฮ้ยฮ้อนขนาด เดี๋ยวเขาจะเอาไปทาบนซี่โครงที่เขาพักไว้ตะกี้โอเคมาดูเขาจะมาทาซอส เอ่อบาร์บีคิวที่เขาย่างตะกี้ ใส่ซี่โครงโดยใส่ถุงมืออเนกประสงค์ <laughs> แค่เป็นถุงเซลเอามัดเอา จริงๆเนี่ยถ้าเปิดเป็นเชฟเนี่ยเปิดจะใช้เอ่อแปรงในการ ปัดไปปัดมาถูไปถูไม้นะแต่เป็นยังเขาใช้มือก็ได้เนาะ แต่ว่าใส่ถุงมือแล้วนะ เนี่ยถุงมืออเนกประสงค์ อยู่แถวบ้านห้องถุงเซล นี่นะแมวแดงปะลึงเลยเห็นกา น่ากินมากทาลงไป โอ้โหเห็นไหม สีเป็นไง สีเหมือนที่เป็นขายในภัตตาคารเลยนะ อืมทะเลาะทะเลาะทะเลาะ ยังได้กินสตังค์เขาอ่ะก็นี่นะร้านมันนี่นะ อืมแล้วก็ปิ้นลายปิ้นลาย โอ้เปื่อยขนาดเนาะเนี่ยแห้งกับใครได้นะจีนล้วนหมดเนาะ
ระดับ ระดับภัตตาคาร
นี่นะพอแล้วโอ้คือคือคือ นี่ ใครจะชอบเดี๋ยวก็โรยผงโรสแมรี่ไปแหมก็ได้นะมันหอมนะเวลาใส่อ่ะ แล้วก็เอานี่มา โอเค เอาไปเจอกันที่เตาปิ้งเลยเขาจะไปย่างไฟหม้อหอมๆเนี่ยขำมาละอันนั้นเดี๋ยวพอทุ่มไปละเดี๋ยวคนข้างบ้านมันก็จะเดือดบางคนบอกกินข้าวแล้วไปเตรียมข้าวนอนละเขากำลังจะ <laughs> กำลังจะย่างโอเคไปเขาไปติดเตากันเลยเอามาติดเตาแล้วนะ นี่เขาจะย่าง ชิ้นนี้ คือคือขนาดอันใหญ่เหรอ เดี๋ยวก่อนขยับหน่อยบอก คือทีมัน โอ้โหฮอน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 คือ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  เนาะเหมาะก็ท่านผู้ชม สีงามก็อิตนา เป็นยังได้พ่องพอหน้าตาแล้วอุ้ย คือแต่นะ มาก่อนมาก่อนพอละพอสีละ อุ้ยคือขนาด มา เดี๋ยวกัน ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มโอ้ยน้ำหลังคาย่อยใส่ เพราะว่าแต่ตอนแมลงนี่ฝนตก ตอนแรกว่าจะปิ้งนอก <laughs> กลัวฝนห้ำก็เลยเอามาตีนใจค้านี่ ก็เลยย่อยใส่นิดหน่อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> ก็ เย็นดีได้บรรยากาศ ตอนนี้พี่นานเกิ้มก็อยู่ในมอม เดี๋ยวนี้ นี่ขนาดหนายามขนาดหนาหาแม่บ้านสายเขียวไทยฮื้อนะใจติ๊กติ๊กอะวันนี้เนี่ยยังกินนะแม่วันนี้เนี่ยยังกินนะแม่อยู่ฮะน่ะ โอ้ย กึดเมนูตึงวันน่ะเดี๋ยวเนี่ย อันนี้ซี่โครงนี่รู้สึกจะ สองกิโลนะเจ้าอู้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจุนไม่ไม่ไม่อืมทุกคนเห็นก็อู้เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว หอมมากเลยเดี๋ยวนี้นะ อืมอู้หอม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  เดี๋ยว เดี๋ยวปิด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 เห็นก็อืม นี่ประเดี๋ยวเขาจะปอแล้วนะ เพราะเขา ย่างเขาต้องการให้มันแห้งๆมาได้แห้งนิดหน่อย แต่มันก็ยังฉ่ำๆอยู่เห็นก็ดู อืมอืมอืม โอเค เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันแล้วก็ไปชิมพอว่ามันอร่อยเข้มข้นแค่ไหน ไปลองชิมกันดีกว่า ทาดา ในที่สุดเราก็ได้เวลากินแล้ว จากที่เขาทำมาหลายชั่วโมง หิวขนาด ไป เขาจะกินเหมือนหนังสงครามอีเหรอ อยากเข้าขนาดอ่ะที่จริงอ่ะเวลาเขาไปกินร้านอ่ะเปิ่นจะมีเครื่องเคียงอย่างเช่นสลัดเนาะเอ่ออย่างก็ มันฝรั่งทอดอีเนาะ เฟรนช์ฟรายอีเนาะแต่วันนี้มีอ่ะ เพราะว่า บัตตันไปซื้อแค่ได้ซี่โครงมานี่ก็ฝั่งมาเยอะขนาดแล้วนะเพราะว่าเนี่ยเมนูเนี่ยหลังจากเลิกโรงเรียนมาเนาะใช้เวลาตั้งแต่กี่โมงน่ะ ไปซื้อวัตถุดิบอย่างโอ้ตั้งแต่หกโมงอ่ะ เดียวสองทุ่มอ่ะปะโทใช้เวลาขนาดนะเมนูนี่นะแต่ของกินล้ำเนี่ยมันต้องอดใจรอพ่ออย่างพวกเรา ใช้เวลาเมินยิงเมินยิงล้ำอีละ ไป กินกันเลยเอามาพอ <laughs> ชิ้นไหนก่อนดีอีละ นี่บอ ของซี่โครงมันอุ้ยแต่ละทุกคน เปื่อยเนอะ เปื่อยขนาดเนอะ ปะทะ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 นี่นี่นี่พอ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 นี่เยอะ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  อืม นี่วางเนาะ ใจนี่นะ อือหือทุกคน นี่นะ ถ้าเขาบอกเอาไปย่างนะ มันก็จะแช่แช่หน่อย แต่เขาไปย่างมันก็จะไงก็จีนมันก็จะแห้งเห็นน้อยนะ นี่หน้าตามจะเป็นนี่ข้างในก็จะเป็นอี้นะ มา มันจะอู้เล่นนะนี่นะ มันเปื่อยแต่นะวันนี้ ดะเปื่อยเจ้า อืมเนาะ อืม ร่อนมากจริงๆอ่ะ <laughs> อืม อืม อร่อยอ่ะ เมนูนี่เหมาะสำหรับไป ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ อืม ทำกินในครอบครัว เยี่ยมมาก อืมกระดูกอ่อน อืม สุดอะ สุดมาก อร่อย เนี่ยขายดีกันเนาะ อืม ล้ำ อืม <laughs> ใครที่จะเข้านอนแล้วพอคลิปนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเจ้า <laughs> จู่ๆคือขยาก แต่ก็ ลองไปย่าพอ มันอร่อยแต่ อืม มันสองกิโลนะ ซี่โครงเนี่ย เนี่ย อืม สอง สาม สี่ชิ้นนี่สองกิโล แต่บ้าบ้ามันจะกินหมดตั้งสองโลนะ อืม ลูกลื้นน้ำลาย โดยเฉพาะไอ้อ้วนอยู่หลังกล้อง อ๊อก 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 อะ ได้ยินอยู่อะ <laughs> กินน้ำอันอ่ะ น้ำอัน อืม อืม เดี๋ยว ปีนั้นเกิมจะเพราะว่า <coughs> วิดีโอนี่ยาวไปยาวบอด ตัดจะได้หนีอีหรอ <laughs> ไก่เนี่ยก็เมิน กินก็ยังมาลีลาอยู่ อืมเห็นหรอง่างง่างง่างทุกคนง่างดึดึพอมันเนาะพอความเปื่อยมันเถอะ อืม เหมาะเหมาะ ปัดท่อ คือแตะคือแตะ อืม มันเข้าเนื้อเข้าหนังอ่ะรสชาติกลมกล่อมอ่ะจิ้นกับมันจะจางนะพอเราปรุงรสตอนที่เราต้มอ่ะ แล้วเราก็เอาซอสมาทาข้างนอกแหมมันเข้มข้นไปแหม รสชาติของ บาร์บีคิว ซี่โครงบาร์บีคิวเนี่ยจะมีหวานน้ำเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็ได้รสชาติของ กลิ่นของโรสแมรี่กลิ่นของออริกาโน หอม มีกลิ่นของพริกไทยตัวเพราะใส่ในซอสตัว มา อืม แนะนำเลยเมนูนี้ อร่อยยังบอกบ่ถูกอีหล่ะ อืม บะกินกับข้าวพร้อมนะเขาหรอ <laughs> กินได้ แสว <laughs> รู้จักแสวกันแล้ว เมียงเมียงนะแสวอีกแบบ แสวก็คือ มักจีนกินกับจีน อืม ซอสชุ่มฉ่ำดีขนาด อันแต่กี้นี่ล่อมได้นะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวแม่บ้านกินสองชิ้นนี้พอละ ที่เหลือนี่ เก็บไว้ให้ลูก เก็บไว้ให้ ปีหนานเกิม เหียสัก ตีนหนึ่ง อย่างจะเอาไปทำงานเด็ก ตีนกินตีนน้อยก็พอ <laughs> ตีนใหญ่ๆแม่กับลูกจะจัดการเองด่ะ ยุติธรรมดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องมีเนี่ยแหมขังแน่นอนเมนูนี่นะ เหมาะ นี่ตัวกระดูกอ่อนมันนะเพื่อนๆ ยกเต้นดีก่ะล้ำล้ำ อืม กระดูกอ่อน เลอะเทอะก่อนเนาะ เป็นยัง อ๋อ ตก อันนี้ต้องใช้คำว่า เปื่อยยันกระดูกนี่ล่ะ <laughs> เมนูนี่อาจจะเพ้อไปหน่อย <laughs> โปรดอภัยทุกคน ใจมีดก็ซ่อมมันมาเต็มใจมันมาแล้วใจอ่ะ ใจมือ เอาขึ้นมาแทะเลย เดี๋ยวถ้าน้องปังเห็นน้องปังว่าแม่เป็นหมากะเอ็ม <laughs> แม่กินกระดูก <laughs> นี่ดีนะชาปังไปนอนตัวยาย แต่อาจกุลอยู่กับแม่ ถ่ายวิดีโอให้แม่ แล้วก็ลื้นน้ำลายอยู่หลังกล้องอ๊อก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 ไป <laughs> อืม โอ้ คลิปวันนี้ยาวขนาดนะ เดี๋ยวให้ปีนันเกิมไปไหลพอคนเดียวตัดคนเดียว อ่ะ แม่บ้านก็กินไปสอง สองชิ้นอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ขยับมาพี่อีกเดี๋ยว อืม อร่อยมาก วันนี้แม่บ้านสายเขียวก็ขอขอบคุณเจ้า ขอบคุณนักๆหลายๆที่เพื่อนๆทุกคนที่การติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้แม่บ้านด้วยนะเจ้า ในช่องเฮือนมงคล Channel ในรายการอยู่ดีกินหวาน และอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปแม่บ้านสายเขียวก็จะมาเนี่ยเอ่อ อาหาร ในเมนูแปลกๆเรื่อยๆติดตามกันตัวนะเจ้า และสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณจัดนัก ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ดีกินหวาน กันกู้ทุกคนนะเจ้า วันนี้แม่บ้านสายเขียวขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย